สวัสดีครับผมนต้น นี่คือ THAI BiTE ครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้จับอุปกรณ์ก็นานเหมือนกัน ทั้งฝุ่นทั้งหยากไย่ขึ้นเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ ทุกคนสบายดีนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้พอจะทำให้ทำผมหายคิดถึงทุกๆคนที่ติดตามรับชม แล้วก็ท่านที่ติดตามรับชมก็คงจะคิดถึงผมเช่นกัน เฮ้ยอันนี้คิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ทำไปเล่นไปมีตัวนะแจ๊บอ้าวชิบหายแหงนมองอะไรเนี่ย บุ้ม บอกแล้วว่ามันมีตัว โว้วโว้ว อย่าเข้าไปในต้นไม้ ติ๊งนองติ๊งนอง เกือบจะหลุดไปแล้ว สแนปหลุด ดีนะครับถึงฝั่งก่อนไม่งั้นก็ ร่วงครับโอ้โห นี่ไม่ได้มา หมายนี้นานมากแล้วนะครับผมมาถึงหมายตอน6 โมงกว่านะครับพระอาทิตย์นะครับบอกว่าตกตอน 18:18 น.รอดเฉย กึก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับสำหรับ ปลาชะโดในหมายนี้นะครับ JERRY พริม ตัวนี้น่าจะสักประมาณ3ปลายนะครับ3ปลายกิโล หัวเบลอดูดิ โอ้เรียบร้อย ไปครับ กลับบ้านกันครับ แข็งแรง ไม่มีโอ้ ล้วงเข้าลึกก็มือเวอะนะฮะ เย้ อ้าว ทำไปเล่นไปเข้าจริงด้วย ไปล้างแผลก่อน